เจออีกศพโยงแอมแฉพฤติกรรมพบขวดไซยาไนด์ในบ้านผงะอีกหลักฐานเพื่อนแฟนเก่าแอมแฉพบหลักฐานเด็ดในบ้านขวดไซยาไนด์เอกสารแจ้งสาเหตุการตายเชื่อถูกฆาตกรรมชี้โหดเหี้ยมเกินมนุษย์ ฝากตำรวจเอาผิดถึงที่สุดจากกรณีครอบครัวของนางสาวสิริพรหรือน้องก้อยอายุ 32 ปีเท้าแชร์ชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่เป็นลมวูบเสียชีวิตปริศนาขณะเดินทางไปทำบุญปล่อยปลากับเพื่อนสนิทที่ริมท่าน้ำแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรีเข้าร้องทุกข์ตำรวจกองปราบช่วยตรวจสอบความผิดปกติเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต พร้อมเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมโดยมีนางสรารัตน์หรือแอมอดีตภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับการ ในพื้นที่จ.ราชบุรีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องล่าสุดวันที่ 25 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับนายเอ นามสมมุติ ชาวจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายแด้ ขอสงวนชื่อและนามสกุล หนึ่งในผู้เสียชีวิตที่คาดว่านางสาวแอมมีส่วนรู้เห็นในการตายซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากที่นายแด้ได้รู้จักและมีความสัมพันธ์กับนางสาวแอมเพื่อนของตนก็ปรนเปรอทั้งเงินและทองให้ตลอด เนื่องจากนางสาวแอมเป็นคนปากหวานเอาใจเก่งโปรไฟล์ดีมีอาชีพทำแชร์และรับจำนองที่ดินรถยนต์ แต่ทุกครั้งที่โทรศัพท์พูดคุยกันนางสาวแอมจะทิ้งท้ายว่าแล้วโอนเงินมาด้วยนะนายเอกล่าวต่อว่า ต่อมาเพื่อนตนเดินทางไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่จังหวัดอุดรธานีและได้ชักชวนให้นางสาวแอมไปฉลองวันเกิดด้วยกันโดยในเช้าของวันที่ 12 มีนาคม 2566 ทั้งคู่ได้ออกไปทำบุญด้วยกันที่วัดแห่งหนึ่ง กระทั่งเวลาประมาณ 13.30 นาฬิกาพบว่านายแด้เป็นลมหมดสติอยู่ห้องน้ำในบ้านพักและเสียชีวิตในเวลาต่อมา